สวัสดีครับวันนี้แอปวัดที่ดินแบบที่2นะครับ คือแอปนี้นะครับ
บ่มี
ตัวนี้นะครับผม
เช็คเลยเช็คแล้วคนบ่มีที่ขาย
ไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่าวัดที่ดินนะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีตัวนี้นะครับ ที่มันฟรีนะครับฟรี
มีผู้สาวสองคนแล้ว
แล้วก็เปิดครับ
พี่ก้องเปิดแอร์ปะ
วิธีใช้นะครับ ไปที่ตำแหน่งปัจจุบัน นะครับตำแหน่งปัจจุบันตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยายครับ ขยาย เอานิ้วขยายนะครับ แล้วก็อยากจะวัดตรงไหนก็จิ้มลงไปเลยครับจิ้ม นะครับ ถ้าย้อนกลับก็เอาออกนะครับจิ้มลงไป จุดที่1จิ้มลงไปจุดที่2จิ้มลงไปจุดที่3จิ้มลงไปจุดที่4เราก็จะได้พื้นที่นะครับ พื้นที่กี่ไร่กี่ไร่นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับ จุดสีแดงหายนะครับ ส่วนวัดตรงนี้ จิ้มที่1นะครับจุดที่2จุดที่3จุดที่4นะ ตัวนี้3ไร่3งาน นะครับลองใช้ดูนะครับแอปนี้ใช้ดีอยู่นะครับ นะวางแคมแอปวัดที่ดินนะครับ โมโจวัดที่ดิน นะครับผม ลองใช้ดูนะครับสวัสดีครับ